สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่ วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆขามาชมกันที่รายการที่หนึ่งได้เลยนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จนะคะ สักครู่นะคะพี่เดี๋ยวหนูปรับกล้องแป๊บนึง เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดเลยนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามนะคะ องค์นี้ก็สมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ องค์นี้ก็สมเด็จวัดระฆังนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเก็บปลายทางมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่ห้านะคะ องค์นี้ก็น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้ก็สมเด็จนะคะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะพี่ องค์นี้ก็สมเด็จนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดเป็นวัดเกตชัยโยนะคะ พี่เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบเก็บสะสมหรือว่า ปิดไว้ไปต่อก็ได้นะคะ พี่ๆองค์ละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้านะคะ องค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเป็นวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะสิบเอ็ดนะคะ เป็น วัดพลับนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบ สองนะคะ เป็นนางพญานะคะพี่ รายการต่อไปค่ะสิบสามนะคะ เป็นพระคงนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆขาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการสิบสี่นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ รายการต่อไปรายการสิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการสิบหกนะคะองค์นี้หนูไม่ทราบพระน่าจะเป็นชินราชนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรายการต่อไปรายการสิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อทานะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบแปดนะคะเป็นหลวงพ่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบเก้านะคะหลวงพ่อน่าจะหลวงพ่อทานะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะ เอ้ยสิบเก้ายี่สิบนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการต่อไปค่ะหนูวางหมายเลขกระโดดไปนะคะไม่มีหมายเลขนะคะต่อจากยี่สิบนะคะ รายการต่อไปยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบสี่นะคะเป็นปิดตาปูเอี่ยมนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบห้านะคะ ผังกระจายนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบหกนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบแปดนะคะเป็น เป็นมเหสวนนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบเก้านะคะ ไม่ทราบวัดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบนะคะ น่าจะเป็นห้วยจระเข้นะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบเอ็ดนะคะอันนี้ไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสี่นะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ รายการต่อไปสามสิบห้านะคะ รายการต่อไปสามสิบหกนะคะ รายการต่อไปสามสิบเจ็ดนะคะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปสามสิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสี่สิบนะคะ เป็นท่ากระดานนะคะพี่ๆค่ะชอบองค์ไหนหมายเลขไหนบอก อี พี กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะรายการต่อไปสี่สิบเอ็ดเป็นท่ากระดานนะคะแต่ว่าองค์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ ไม่ทราบพระนะคะพี่ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะพี่ สักครู่นะคะเดี๋ยวหนูจะ อันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสามนะคะ อันนี้เป็นยอดธงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สี่สิบหกค่ะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามแล้วหนูก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบแปดนะคะหลวงพ่อปานนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะเป็น อ่าเป็นซุ้มกอนะคะพี่ๆค่ะชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆคะรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ้ยรายการที่ห้าสิบนะคะองค์นี้เป็นพระรอดนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะองค์ละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะช่วยอุดหนุนหนูหน่อยนะคะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสอง เอ้ยไม่ใช่ค่ะห้าสิบเอ็ดเมื่อกี้ห้าสิบเอ็ดอันนี้ห้าสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะห้าสิบสามนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ รายการต่อไปค่ะห้าสิบสี่นะคะ หลวงพ่อลีนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะห้าสิบห้านะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะห้าสิบหกนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะห้าสิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการต่อไปห้าสิบแปดนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปค่ะห้าสิบเก้านะคะ หลวงปู่หมุนนะคะเป็นลิงหลวงปู่หมุนนะคะ รายการต่อไปรายการหกสิบนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะรายการต่อไปหกสิบเอ็ดเป็นนางพญานะคะพี่ๆขา รายการต่อไปค่ะหกสิบสองนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆแต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันเลยนะคะองค์องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะรายการต่อไปหกสิบสามนะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะหกสิบสี่นะคะ รายการต่อไปหกสิบห้านะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการต่อไปค่ะหกสิบหกนะคะ น่าจะหลวงปู่ทิมนะคะพี่อันนี้ รายการต่อไปค่ะหกสิบเจ็ดนะคะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะหกสิบแปดนะคะสมเด็จโตนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะหกสิบเก้านะคะ ไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดสิบนะคะอันนี้เป็นปางเปิดโลกนะคะเป็นเนื้อชินนะคะพี่ รายการต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่พี่ขาชอบองค์ไหนหมายเลขไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่พี่รายการต่อไปเจ็ดสิบสองนะคะเป็นเบี้ยแก้หนูไม่ทราบที่เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเจ็ดสิบสามนะคะ ไม่ทราบพระนะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบสี่นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะเจ็ดสิบห้านะคะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบหกนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะเจ็ดสิบแปดนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ รายการต่อไปค่ะเจ็ดสิบเก้านะคะเป็นยอดขุนพลนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่แปดสิบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ สามารถตั้งไว้ที่หิ้งได้นะคะหรือว่าเป็นพระหน้ารถได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ แปดสิบเอ็ดนะคะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะแปดสิบสองนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ รายการต่อไปค่ะแปดสิบสามนะคะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปแปดสิบสี่นะคะ รายการต่อไปแปดสิบห้านะคะ รายการต่อไปแปดสิบหกนะคะ อันนี้ได้แปดสิบหกองค์นี้สองร้อยห้าสิบนะคะ ได้สององค์เลย ต่อไปค่ะแปดสิบหกแล้วก็แปดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นเปิดโลกเนื้อดินนะคะ แปดสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปแปดสิบแปดนะคะ ชินราชนะคะ รายการต่อไปค่ะแปดสิบเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบนะคะพี่ หินหินแกะนะคะน่าจะหินแกะ รายการต่อไปค่ะเก้าสิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะเก้าสิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะเก้าสิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะเก้าสิบสี่นะคะพี่ๆชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดได้นะคะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดทุกองค์นะคะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะสำหรับ อี พี นี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปหนูแล้วก็ที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ